สวัสดีครับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวอุปกรณ์เสริมสำหรับกล้อง DJI Pocket 3 อีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ในการถ่ายวิดีโอเป็นหลักเลยนะครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยตอนนี้ที่เป็น Content Creator ก็จะใช้กล้อง DJI Pocket 3 กันค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับอย่างช่องผมเนี่ยก็จะพูดประจำว่าใช้ในการถ่ายคอนเทนต์รีวิวแล้วก็คอนเทนต์สอนเนี่ยจะใช้ Pocket 3 ทั้งนั้นเลยเนื่องจากมีขนาดเล็กแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้ง่ายนะครับเวลาไปสถานที่จริงเนี่ยเราสามารถที่จะทำงานได้เลยนะครับทีนี้กล้อง DJI Pocket 3 เนี่ยมันเป็นกล้องที่มีขนาดเล็กใช่ไหมครับข้อจำกัดของตัวเขาเองเนี่ยจะมีหลายเรื่องนะครับอย่างตอนที่ผ่านมาเราพูดถึงเรื่องของเอฟเฟกต์เนี่ยมันละลายหลังได้ไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็เราอยากทำให้เขาเนี่ยโดดเด่นขึ้นก็เลยมีฟิลเตอร์ที่เป็น mist ใช่ไหมครับทำให้ภาพเนี่ยมันมีความฟุ้งนุ่มมากกว่าเดิมนะครับอันนั้นก็เป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้การถ่ายวิดีโอด้วย Pocket 3 เนี่ยมันมีความโดดเด่นขึ้นมานะครับแต่สำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับหรือว่าบางครั้งผมเองเนี่ยก็จะมีการใช้ฟิลเตอร์อีกแบบนะครับซึ่งจะรีวิวกันในตอนนี้แหละนะครับก็คือจะเป็นฟิลเตอร์ที่จะช่วยให้เกิด motion blur ในวิดีโอของเรานะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับกล้อง Pocket 3 เนี่ยเวลาที่ถ่ายวิดีโอนะครับเราจะ setting คล้ายๆกับกล้องมือถือก็คือจะเปิด auto ไว้เลยนะครับสำหรับเรื่อง shutter speed แล้วก็ค่าต่างๆ เพื่อให้แสงมันโอเคใช่ไหมครับ ทีนี้เวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยบ่อยครั้งนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้ ND filter หรือว่าไม่ได้ใช้การ setup เหมือนกล้องใหญ่เนี่ยเราจะเห็นว่าบางเฟรมเนี่ย motion blur มันไม่ได้สวยมากนะครับมันมีความโดดๆหน่อยนะครับอารมณ์เหมือนกับว่าใช้กล้องมือถือถ่ายวิดีโอนั่นแหละนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์มันอาจจะดีขึ้นนิดนึงเนื่องจาก Pocket 3 เนี่ยเป็นเซนเซอร์ 1 นิ้วนะครับมันก็จะดูดีกว่ามือถืออยู่หน่อยๆนะครับแต่เรื่องของ motion blur เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องเซตค่าให้มันพอดีเลยนะครับอย่าง shutter speed เนี่ยก็จะต้องมีค่าเป็น 2 เท่าของ frame rate นะครับทีนี้การที่เราถ่ายวิดีโอโดยที่ไม่ได้ใช้ ND filter นะครับมันก็ทำไม่ได้เพราะว่าแสงเนี่ยมันจะ over นะครับยกเว้นคุณจะถ่ายในช่วงที่แบบแสงมันค่อนข้างน้อยอะไรเงี้ยเราอาจจะมีโอกาสที่จะตั้งค่าแบบนั้นได้นะครับเพราะงั้น ND filter เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการลดแสง หรือว่าคุมปริมาณแสงให้มันเหมาะกับการตั้งค่า shutter speed ที่เหมาะสมกับงานวิดีโอนั่นเองครับมาเล่าพื้นฐานกันก่อนนะครับสำหรับมือใหม่ที่อาจจะเพิ่งเคยเข้ามานะครับว่าทำไมเราต้องใช้ฟิลเตอร์ลดแสงหรือว่า VND filter สำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับเป้าหมายในการที่เราใช้ฟิลเตอร์ลดแสงเนี่ยก็เพื่อให้ได้ปริมาณแสงที่เราต้องการนะครับเราต้องการปริมาณแสงไปทำไมนะครับก็ต้องการปริมาณแสงไปเพื่อให้เราเนี่ยสามารถตั้งค่ากล้องให้มันเกิดเอฟเฟกต์บางอย่างตามที่เราคาดหวังไว้นะครับในงานวิดีโอที่เราตั้งค่าเนี่ยเราต้องการ motion blur นะครับ motion blur ก็คือเกิดการเคลื่อนไหวในแต่ละเฟรมเนี่ยเราเห็นว่ามันมีความนุ่มนวลมีความต่อเนื่องเหมือนสายตาที่เรามองโดยธรรมชาติเลยมันก็จะมี motion blur อยู่ไม่ใช่ภาพแข็งๆนะครับการตั้งค่าให้มันเกิด motion blur ได้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เราจำเป็นจะต้องใช้ค่า shutter speed ให้มันสัมพันธ์กับ frame rate นะครับยกตัวอย่างเช่น ผมใช้ frame rate ที่ 30 เฟรมนะครับผมต้องตั้งค่า shutter speed เป็น1ต่อ60นะครับมันจะต้องตั้งแบบนี้นะหรือว่าถ้าใช้ frame rate สูงกว่านี้อย่างเช่นอาจจะใช้ 60 เฟรมเงี้ย shutter speed ก็ต้องสัมพันธ์กันคือ1ต่อ120 อันนี้เอาคร่าวๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปตั้งค่าตรงๆเลย โดยที่เราไม่ได้มีการใช้ฟิลเตอร์ลดแสงนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือแสงมันจะ over ในกล้องของเรานะครับเพราะว่าตัวกล้อง Pocket 3 เนี่ยรูรับแสงมันก็กว้างอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปถ่ายข้างนอกใช้ shutter speed ต่ำอีก มันก็เลยทำให้แสงเนี่ยเกิด over ขึ้นมาได้นะครับการใช้ ND filter ก็จะมีส่วนสำคัญตรงนี้นะครับ เพราะงั้นฟิลเตอร์ที่ช่วยให้เกิดเอฟเฟกต์ motion blur ได้นะครับ ก็ต้องพูดตรงๆว่าการใช้ ND Filter เนี่ยจะเป็นตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้มันเกิดผลสำเร็จได้จากการตั้งค่าตรงนี้ครับในช่วงที่ผ่านมานะครับตอนที่ผมใช้ Pocket 3 แบบจริงจังมากขึ้นแบบจริงจังจริงๆเลยนะทั้งคอนเทนต์สอนทั้งรีวิวแบบรับงานอะไรพวกนี้การใช้ Pocket 3 เนี่ยมันดีตรงที่เราสามารถไปถ่ายหน้างานจริงได้เลยโดยที่สถานการณ์นั้นเนี่ยเราไม่ต้อง set up เยอะโดยเฉพาะคอนเทนต์ที่ผมสอนเนี่ยมักจะเป็นคอนเทนต์ที่ต้องถ่ายแบบบริเวณหน้าน้ำตกสถานการณ์จริงอ่ะการที่เราจะไปเซตค่ากล้องขนาดใหญ่นะครับมันเสียเวลาแล้วมันกินเวลาเยอะนะครับโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนเนี่ยมันแข่งกับเวลามากๆนะครับการใช้ Pocket 3 ในการถ่ายเนี่ยมันก็ช่วยผมได้เยอะมากนะครับกับการทำงานตรงนี้รวมไปถึงการใช้ VND Filter นะครับหรือว่าฟิลเตอร์แบบปรับลดแสงได้เนี่ยเพื่อให้มันได้ shutter speed ที่เหมาะสมนะครับพอเราไปถ่ายแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ match การทำงานกับกล้องขนาดใหญ่ได้เลยนะเพราะว่ากล้องใหญ่ผมก็ใช้การตั้งค่าให้มันเกิด motion blur อยู่แล้วนะครับอันนี้คือเรื่องปกตินะครับแต่พอเอากล้องเล็กไปเซตแบบนี้ด้วยเนี่ยวิดีโอมันก็ดูแบบจริงจังมากขึ้นนะครับนอกเหนือจากการใช้ Mist Filter แบบที่ผ่านมานะผมก็จะใช้ตัว ND Filter กับ Pocket 3 นะครับในการถ่ายคอนเทนต์รีวิวไม่ได้เน้นความฟุ้งมากนะครับแล้วก็เน้นให้มันเกิด motion blur สวยๆครับจากวิดีโอที่คุณเห็นเลยนะครับผมใช้ VND Filter ของ K&F นะครับลดแสงได้ 1-5 Stop ที่จะรีวิวในตอนนี้แหละแต่ให้เห็นภาพนะครับว่าสีสันมันโอเคเลยนะครับแล้วก็การทำงานที่อยู่ในหน้างานแบบสถานการณ์จริงนะครับเราสามารถที่จะทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ footage ที่ได้มาเนี่ยก็สามารถเอามาใช้งานได้นะครับประกอบกับคอนเทนต์สอนแล้วก็รีวิวแหละที่คุณเห็นในช่องนะครับผมก็ใช้ฟิลเตอร์ตัวนี้เป็นส่วนใหญ่เหมือนกันนอกเหนือจากฟิลเตอร์ฟุ้งๆนะครับถ้าไม่ได้อยากได้ฟุ้งเนี่ยผมก็จะเลือกใช้ฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับมันช่วยให้การทำงานของผมเนี่ยมีความคล่องตัวขึ้นสีสันเนี่ยมันเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัว Pocket 3 เนี่ยมันก็เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับแล้วก็ฟิลเตอร์เนี่ยให้สีที่ค่อนข้างตรงนะครับเพราะว่ากระจกเขาใช้ Optical Glass เหมือนกับฟิลเตอร์สำหรับกล้องขนาดใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้ครับฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับจะสามารถลดแสงได้ตั้งแต่1 stop ไปจนถึง5 stop นะครับถ้าเราดูตรงบริเวณหน้าฟิลเตอร์เนี่ยเขาจะมีตัวเลขบอกนะครับแล้วก็มีจุด mark เอาไว้ว่าตอนนี้ใช้งานอยู่ที่กี่ stop นะครับโดยส่วนใหญ่นะครับผมก็จะใช้การลดแสงอยู่ที่ประมาณ 1-3 stop นะครับเป็นหลักเพราะว่าแค่3 stop เนี่ยมันก็ลดได้เยอะมากๆแล้วนะส่วนใหญ่แค่ 1-2 เท่านั้นเองนะครับแล้วก็โอกาสที่จะใช้ไปที่ 4-5 เนี่ยน้อยมากๆนะครับแต่ว่าการใช้งานของฟิลเตอร์นะครับถ้าพูดถึงข้อจำกัดฟิลเตอร์ตัวนี้นะ 1-3 stop เนี่ยจะให้สีสันภาพโอเคเลยนะครับแต่ขยับไปที่ประมาณ4 stop กว่าๆถึง5เนี่ยคือมันจะเริ่มเกิดขอบดำๆขึ้นมาหน่อยๆนะครับเป็นเงาๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดของตัวฟิลเตอร์แต่ถ้าผมแนะนำนะใช้ประมาณ 1-3 stop แบบที่คุณเห็นในวิดีโอที่ผมใช้เนี่ยมันก็จะเป็นวิดีโอปกตินะครับเคลียร์เลยแต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดแดดมันแรงมากจริงๆเนี่ยอาจจะหมุนไปที่แบบ4 stop บ้าง5 stop บ้างแล้วแต่นะครับแล้วแต่สถานการณ์แต่โอกาสน้อยมากจริงนะเพราะว่าที่ผมไปทำงานเนี่ยส่วนใหญ่ก็ถ่ายกันประมาณสักเที่ยงตรงบ่ายโมงครับเป็นช่วงเวลาที่น้ำตกมันสวยนะครับแสงแดดกำลังมาพอดีเลยนะครับผมก็ยังใช้แทบจะไม่ถึง4 stop เลยนะครับโอกาสมันค่อนข้างน้อยอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าส่วนใหญ่แล้วใช้ 1-3 นะครับโอเคมากแต่ 4-5 เนี่ยอาจจะต้องพิจารณากันอีกทีนึงสำหรับคนที่ต้องการความ perfect นะครับแต่ว่าที่ผมลองมาเนี่ยก็ไม่ค่อยแตะ 4-5 stop เท่าไหร่นะครับถ้าแตะไปเนี่ยก็ยอมนะครับรู้สึกว่า footage มันโอเคใช้งานได้ครับทางด้านวิธีการใช้งานก็ค่อนข้างง่ายนะครับก็คือเราเอากล้อง Pocket เนี่ยหันหน้ากล้องออกมาแล้วก็ แปะตัวฟิลเตอร์เข้าไปเลย เพราะว่าตัวฟิลเตอร์เนี่ยมันเป็นแม่เหล็กอยู่แล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะใช้งานได้ทันทีนะครับ อีกทั้งจุดเด่นนะครับของฟิลเตอร์ K&F ตัวนี้เนี่ยมันมีความบางที่บางมากๆเลยนะครับ เราสามารถที่จะเปิดปิดกล้องได้โดยปกติเลยนะครับ โดยที่ตัวกล้องเนี่ยเรียกได้ว่าใส่แล้วก็เหมือนกับไม่ใส่เลย เพราะว่ากล้องสามารถที่จะหมุนหัวตัวเองเนี่ยกลับเข้าไปเก็บอย่างปลอดภัยได้เหมือนกับการที่เราไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์นะครับ อันนี้คือข้อดีของฟิลเตอร์ K&F ตัวนี้ในการใช้งานครับ ส่วนการใช้งานก็ง่ายๆอยู่แล้วครับ ก็แปะไปที่หน้าเลนส์ก็พร้อมใช้งานได้เลยครับ แล้วก็ในส่วนของการตั้งค่ากล้องนะครับ เป็น trick ที่ผมแนะนำแล้วกันนะครับ ให้เราสามารถที่จะใช้กล้องได้โดยสบายๆ โดยที่ไม่ต้องมานั่ง fix ค่าอะไรเยอะแยะนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาไปที่สถานที่กลางแจ้งนะครับ ผมจะเปิดใช้โหมด M อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนสำคัญก็คือมาตั้ง frame rate ให้เหมาะสมก่อน สมมติว่าตอนนี้ผมตั้งที่ 4K 30 เฟรมนะครับ ผมก็จะเลื่อนความละเอียดไปที่ 4K แล้วก็ 30 เฟรมนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วนะว่า frame rate เราคือ 30 ถูกไหมครับ shutter speed เราจะต้องตั้งเป็น 2 เท่าของ frame rate นั่นคือให้เราเข้ามาตั้งค่าในโหมด M นะครับ โหมดที่ใช้เนี่ยเลือกเป็นโหมด M เลย แล้วก็เลือก shutter speed เนี่ยให้เป็น 1 ต่อ 60 นะครับ เพราะว่าเราใช้ 30 เฟรม แต่ถ้าเกิดใครใช้สูงกว่านี้อย่างเช่น 60 เฟรมเนี้ย เราก็ต้องตั้ง shutter speed เป็น 1 ต่อ 120 นะครับ ก็ให้ตั้งเป็น 2 เท่าของ frame rate นะครับ ในส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมจะกำหนดหลังจากนี้ก็คือจะเป็นเรื่องค่า ISO นะครับ ค่า ISO เนี่ยแทนที่เราจะตั้งค่า ISO แบบคงที่นะครับ เหมือนกล้องใหญ่มันก็จะวุ่นวายใช่ไหม เพราะว่าแสงเปลี่ยนทีเราจะต้องมาหมุนฟิลเตอร์บ่อยๆ เราก็อาจจะไม่ค่อยโอเคก็ได้นะครับสำหรับผมในการทำงานจริงเนี่ยผมเน้นความสบาย ผมจะตั้ง ISO เป็น auto ไว้นะครับ ให้ตั้งเป็นช่วง 50 ถึง 1,600 นะครับสำหรับการถ่ายกลางแจ้งนะครับ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้นะ ถ้าเกิดคุณอยากได้ ISO ต่ำๆหน่อยนะครับ แต่ผมจะตั้งไว้กลางๆประมาณ 50 ถึง 1,600 นะครับ หรือว่าถ้าเป็นแบบต่ำก็จะเป็น 50 ถึง 800 นะครับ อันนี้เลือกได้เลย แต่กรณีที่ถ่ายเป็นแบบอาจจะช่วง 4 โมงเย็นหรือว่า 5 โมงที่แบบแสงแดดมันเริ่มแบบเริ่มค่ำและเริ่มมืดแล้ว อยากเผื่อสำหรับการเพิ่ม ISO ขึ้นไปอีกนะครับ ผมก็จะให้เขาใช้ 50 ถึง 3,200 นะครับ ก็จะเป็นการใช้ที่เผื่อในที่แสงน้อยใต้อาคารอะไรพวกนี้นะครับ ในกรณีที่เราอยากใส่ ND filter นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงค่ำมากจริงๆ แบบกลางคืนเลยอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็จะไม่ใช้ ND filter แล้ว เพราะว่าเราต้องการแสงมากกว่า อันนี้อยู่ที่การตั้งค่านะครับ สรุปนะครับในการตั้งค่าคือใช้โหมด M นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ 4K แล้วเลือก frame rate นะครับ สมมติว่าถ้าเลือกที่ 30 เฟรมก็ให้ตั้งค่าความเร็วชัตเตอร์เป็น 1 ต่อ 60 นะครับ ก็คือเป็น 2 เท่าของตัว frame rate ที่เราเลือกนะครับ ถ้าเราเลือก frame rate 60 เราก็เลือก shutter speed เป็น 1 ต่อ 120 ครับ เท่านี้ แล้วก็ไปเลือก ISO ที่เป็นช่วง 50 ถึง 1,600 หรือว่า 50 ถึง 3,200 หรือว่า 50 ถึง 800 นะครับ ถ้าใครซีเรียสแบบอยากให้ ISO มันต่ำๆหน่อยก็เลือกแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ฝากสำหรับจุดเด่นของสเปคตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ หลักๆก็คือใช้ optical glass นะครับ แล้วก็มีการเคลือบ coating เพื่อกันรอยเนี่ย 28 ชั้นนะครับ เหมือนฟิลเตอร์ของ K&F ที่เป็นของรุ่นพี่ที่เป็นกล้องใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ความบางของตัววัสดุเนี่ยสามารถที่จะช่วยให้เราใช้กล้องได้ตามปกตินะครับ แล้วก็เรื่องของฟิลเตอร์เป็นแบบแม่เหล็ก หลักๆ สเปคประมาณนี้นะครับ ในราคาจัดจำหน่ายของประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,350 บาทนะครับ แล้วแต่ว่าร้านไหนจัดโปรยังไงเนี่ย ผมเห็นตัวเลขวิ่งประมาณ 1,250 ถึง 350 นิดๆนะครับแล้วแต่ร้านนะครับอันนี้ก็ลองสอบถามไปที่ร้านกล้องใกล้บ้านนะครับหรือว่าอาจจะดูที่ใน Shopee ก็ได้นะครับแต่ผู้นำเข้าของเขาเนี่ยก็จะเป็น Shutterbee Thailand นะครับถ้าเกิดใครสนใจหรือว่าอยากจะสั่งโดยตรงกับผู้นำเข้าเนี่ยก็สามารถสอบถามไปได้ที่ Shutterbee Thailand เช่นกันครับสำหรับคอนเทนต์รีวิวก็มีประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามผมได้ที่ CreatorSchoolThailand บน Facebook แล้วก็ YouTube ครับเดี๋ยวผมเข้ามาตอบคอมเมนต์เกี่ยวกับตัวฟิลเตอร์ตัวนี้ให้นะครับสำหรับคอนเทนต์วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงจนจบแล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์ในตอนหน้าด้วยครับผมสวัสดีครับ